เอาตาหลับแล้วเมื่อกี้หยอกตาให้ตาตาก็หลับตาขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาและกดถูกใจให้เออตาชูสองนิ้วเอาเห็นตาชูสองนิ้วป่ะ <c oughs> <c oughs> แต่ยังไม่ได้หลับเมื่อกี้ตาหยอดตานา้าหยอดตาให้ตาขอบคุณค่ะขอบคุณ5 2ขั้ท่านนะคะที่เข้ามาชม

คุณนะคะที่สูกใจคุณตาะมาใน้ที่บูมาด้ัีเซอร์ไพรสมากครับกาเปิมาสดาบุครับเป็นตัวรุ่นยีิชาที่มรม ฉันเล็กๆก็พอเดี๋ยวติดคออุณตากินขนมสั้นหลังอาหารพิเศีเาในประไทยนะคับมาแซดือรถมาซาหกรุ่นของรอบ20ปีนที่อยู่ทางด้านหลังของผมเองรถรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษตรที่ว่าจำหน่ายมแล้วทั่วโลกนะครับกว่า20ปีแล้วก็ถือว่าเป็นการฉลองรอบ20ปีในปีนี้นะครับเพื่อตอบสนองนะครับเสียงเรกรองจากแฟนๆมาซาชาไทยปีนี้เราก็ถือกาส ที่ชาวล้มรุ่นนี้มาแสดงก่อนนะครับแล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือการตกแต่งการดีไซน์รถที่ไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆของมาซาฮะภายนอกนะครับเป็นสีพิเศษที่เรามาตัดแสดงเป็นสีอาร์ติซันเบสติเนียมแล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวโรลลิ่งไวติเนียมภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่เรียกว่าคุณภาพสูงนะครับเหมาะสมกับความเป็นสปอร์ตสีดาร์ระดับแคนเทนของมาซาเลยก็จะเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งครับซึ่งเครื่องยนต์ที่เป็นเจเนอเรชั่นใหม่ของสกาย ที่สนใจนะครับเข้ามาชมรถตัวจริงได้ในงานเลยนะครับหรือเป็นีชมรถมาซาทุนประเทศก็ได้นอกจากรถรุ่นนี้นะครับยังมีไฮไลท์รถหลายๆรุ่นนะครับขอบใจนะจ๊ะหลานอ๊อบพิเศษพสไตาเป็นสีเขียวนะครับตัวถังที่เป็นโทนสีลึกนะครับให้โดดเด่นขึ้นมาอยากให้ทุกท่านเข้ามาชมรถในงานน้องเฟิร์นยังไม่เข้ามาเลยน้องเฟิร์น